ทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะ แต่ว่ามันอดไม่ได้ค่ะ มันสวยจริงๆ ตรงนั้นเห็นไหมคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เปลี่ยนทั้งเส้นนี้เลยค่ะ Sonya กับป๊าป๊าเดินมาแล้วค่ะ เราจะนั่งพักขาตรงนี้นะคะ
Why I have to sit here?
เราจะนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราเดินผ่านมาแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ เต็มไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ แต่ว่าเราซูมไม่ได้ค่ะ ก็จะมีป้ายบอกทางว่าเราไปดูใบไม้เปลี่ยนสีได้ที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าไปถนนเส้นนั้นก็ใบไม้ส่วนมากก็จะร่วงไปหมดแล้วค่ะ นี่คือรถบ้านนะคะ อันนี้ก็คือ Blackheath Town ค่ะ คือทั้งถนนเนี่ยค่ะ เดินได้ยาวๆไปเลยค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีทั้งหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะบลูม อาทิตย์หน้านี่ก็คงจะเหลือแต่ต้นแล้วค่ะ คือเขาแดงทั้งต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็ร่วงแล้วจริงๆแล้วค่ะเนี่ย คนก็จะออกมาถ่ายรูปกัน เราจะเดินตรงไปนั่นนะคะ เพื่อไปถ่ายรูปเก็บรูปใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ